กราบ ธัมโมเมนาโถ กราบ สังโฆเมนาโถ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถาระหังอโร ปิเต หิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทิกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ยัง
ครับท่านที่มีดอกไม้ก็ถือผ่านดอกไม้ขึ้นมา ตั้งจิตนอบน้อมเพื่อกราบขอขมา สักการะต่อพระรัตนตรัย
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
หากแม้ว่า
หากแม้ว่า
ได้ประมาทพลาดพลั้
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ง ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมก ขอขมา
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
จะสำรวมระวัง
จะสำรวมระวัง
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ในพระธรรมวินัย
ในพระธรรมวินัย
ในพระศาสนา
ในพระศาสนา
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดความเจริญ
ให้เกิดความเจริญ
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นธรรมบูชา
ถวายเป็นธรรมบูชา
ถวายเป็นสังฆบูชา
ถวายเป็นสังฆบูชา
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดความเจริญ
ให้เกิดความเจริญ
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเท
ด้วยเทอญ
ิญ สาธุ ทีนี้ ขอเป็นตัวแทนพวกเรา ได้วางเครื่องสักการะ แล้วพวกเราก็มองตรงนะครับ
กายเยนะวาจายวเจตสวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนะวาจายวเจตสวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเม กายเยนะวาจายวเจตสวา สังเกกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเฆ
กราบ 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 ครับทีนี้ก็จะได้กราบขอขมากราบสักการะพระอาจารย์ อาจารย์พระไทยครับ ช่วยจับเสือไว้ด้วย ขอเราตั้งจิตนอบน้อม ครับกับผมในนามตัวแทนคณะสงฆ์ กราบขอโอกาส ขอความเมตตาท่านอาจารย์ให้คณะสงฆ์ในการทำสามีจิกรรม กราบขอขมาคารวะ ถวายบุญกุศล ในโครงการจาริกธุดงค์ ธรรมยาตราเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ในปีนี้ได้กำหนดจากจังหวัดกระบี่ สิ้นสุดที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ในการที่จะออกเดินทางในวันที่ 27 และออกเดินวันที่ 1 ธันวาที่จะถึงนี้ วันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ ด้วยความเมตตาต่อคณะสงฆ์ เดินทางมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ กับพวกเราทั้งหลายด้วยความสำนึก ในพระคุณแห่งเมตตาธรรมที่พระอาจารย์ได้อบรมสั่งสอน ในการ ฝึกฝนในการประพฤติในการปฏิบัติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ให้เราได้เข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้พวกเราสามารถอยู่ในพระศาสนา นำพาในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ด้วยความสำนึกในพระคุณแห่งธรรม พวกเราทั้งหลายขอน้อมกราบสักการะขอขมาคารวะ ถวายบุญแด่ท่านพระอาจารย์ในโอกาสในโครงการก่อนที่จะจาริก ในวันนี้ ขอพวกเราทั้งหลายตั้งจิตนอบน้อม พร้อมเพรียง กราบ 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 ให้ญาติโยมพร้อมเพรียง กราบ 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 อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
ต่อท่านพระอาจารย์
ต่อท่านพระอาจารย์
หากแม้ว่า
หากแม้ว่า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ได้ประมาทพลาดพลั้
ที่ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
น้อมถวายบุญกุศล
น้อมถวายบุญกุศล
แด่ท่านพระอาจา
แด่ท่านพระอาจารย์
รย์ ขอท่านพระอาจารย์
ขอท่านพระอาจารย์
ได้รับรู้
ได้รับรู้
ได้อโหสิกรรม
ได้อโหสิกรรม
ได้อนุโมทนา
ได้ อนุโมทนา
ในบุญกุศ
ใน
ล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประพฤติปฏิบัติไว้ดีแล้ว
ได้ประพฤติปฏิบัติไ
ขอบุญกุศลนี้ จงส่งถึง ท่านพระอาจารย์ และอุทิศให้ เจ้าโรคเจ้าภัย เจ้ากรรมนายเวร ที่เบียดเบียน สังขารร่างกาย ท่านพระอาจารย์ ขอพระอาจารย์ ได้เป็นร่มโพธิ์ ได้เป็นร่มไทร เป็นกำลังใจ ให้กับศิษยานุศิษย์ ญาติโยมทั้งหลาย ในการทำความดี ในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดคุณค่า ให้เกิดความเจริญ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเทอญ สาธุ ทีนี้พวกเราหมอบลงก่อน
กายเยนะวาจายวเจตสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุปสังเค
กราบ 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 ไปหมดหลวงพ่อ ได้ผ่านเอาผ้ารัดขาวให้หลวงพ่อ ผ่านขาวเป็น พวกเราก็กราบ สาธุ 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 สาธุ
มีพระคุณเจ้าเข้าสองข้างเลย หาเจ้าหน้าที่อยู่ด้านข้างรับแล้วก็ออกมาต่อ
ทีนี้พระคุณเจ้าที่มีพานสักการะก็เข้าสองข้างเลยนะครับแล้วก็ ขอเจ้าหน้าที่รับแทนแล้วก็ส่งไปข้างใน ทำการทยอยไปแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ คุณเจ้าได้เข้าไป ท่านที่ไม่มีพานดอกไม้พานสักการะ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราก็ น้อมจิตตั้งใจแล้วสำหรับญาติโยมจะไม่สะดวกขึ้นมา ถ้าท่านไหน รีบกลับก็เอามาถวายกับพระ แต่ถ้าท่านไหนไม่รีบกลับรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพอพระอาจารย์ลงไปเดี๋ยวพระอาจารย์จะ ให้ญาติโยมได้ถวายเครื่องสักการะตรงนั้น ขึ้นมาเลยพานขึ้นมาเลย
กองเรามาอยู่
นิมนต์ท่านพระครู ครับขึ้นเลยก็ได้แล้วค่อยลงมา ญาติโยมก็รออยู่ตรงนั้นก็ได้ถ้าท่านรอได้ คิดว่าท่านน่าจะรอได้เพราะท่านมาแล้ว แต่ปัจจัยได้เท่าไหร่ก็ค่อยรวมยอดมาให้พระอาจารย์
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ เอาแต่ยอดมา ครับ อันนี้เป็นบุญนะครับที่พระอาจารย์ท่านเมตตา มาเยี่ยมให้กำลังใจ ครับ นั่นแหละ ครับยอดปัจจัยทำบุญถวายสักการะ 44,771 บาทครับ สาธุ รวมกับปัจจัยของคุณแม่ด็อกเตอร์ และพระอาจารย์ก็จะขออนุญาตตัดยอดเพื่อปัจจัยพระอาจารย์ รวมสรุป ถวายสักการะพระอาจารย์ท่าน 100,000 บาทครับ สาธุ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินต่างประเทศนะครับ มีเงินหลายประเทศรวมกัน ประเทศละ เป็นแสนก็มีนะครับ แสนกีบนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้ นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรม สักหน่อยเนาะ การถือว่าเสร็จพิธีในการกราบขอขมาสักการะ เพราะตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ จะ4 ทุ่มแล้วก็จะดึกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้บอกพระ และก็ญาติโยมจะได้รอ ในการถวายสักการะอีก อนุคุณเจ้านิมนต์ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ อาจารย์คำอยู่ด้านล่างตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเต็ม